สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้แนวทางหวยลาวนะครับ24 เมษายน 2566 เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับหวยลาว ก็จะมีให้ด้วยกัน4หลักนะครับหลักร้อย10บนหน่วยบนแล้วก็10ล่าง ใครที่ถามหาหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือหลักร้อยนะครับใช้ตัวเลขเดียวกันนะครับ ผลงวดก่อนนะครับให้ไว้ด้วยกัน8สูตร ที่เข้ามาก็จะมีปักหลักร้อยนะครับ4ตัว1สูตรนะครับ กับปักหลัก10ล่าง4ตัวอีก1สูตร เข้ามา2สูตรนะครับจาก8สูตร ใครชอบนำไปใช้ได้นะครับ ใครไม่ชอบนะครับเป็นชุดเหมือนเดิมก็มีนะครับ2ตัวโต๊ด3ตัวโต๊ดให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้ทางช่องของเรานะครับมีกลุ่ม LINE แล้วนะครับ แอดกันมานะครับที่ @zd88 สูตรเด็ดเพื่อนบ้านนะครับใครชอบสูตรนะครับชอบตัวเลขมาคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ สูตรแรกนะครับปักหลักร้อยนะครับ3ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับงวดก่อนหลุดนะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบน บวก2บวก5บวก2มาดูสถิติกันครับ5งวดที่เข้ามา ปักหลักร้อยนะครับ3ตัว ได้เลข6เลข1แล้วก็เลข3 มาถึงหลักร้อย4ตัวกันนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมา สูตรนี้นะครับ ก่อนหน้านี้อีก7งวดรวมแล้วก็8งวด สถิตินะครับของสูตรนี้ทั้งหมด8งวด งวดล่าสุดที่เข้ามานะครับเลข0จากสูตรคำนวณมาได้0135เข้าเลข0นะครับหลักร้อย ปักหลักร้อยนะครับ4ตัว ในงวดนี้ก็จะได้เลข0เลข1เลข3แล้วก็เลข5ชุดเดิมนะครับเลขเดิม ไม่ได้คำนวณให้ดูนะครับสูตรบวกเหมือนเดิมนะครับลองคำนวณกันดูได้นะครับ มาสรุปปักหลักร้อยกันนะครับ3ตัวก็จะได้6 1 3 4ตัว0 1 3 5 3ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ4ตัวเป็นสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาแล้ว1งวด ทั้ง2สูตรนะครับตัวเลขที่เหมือนกันนะครับตัวแรก เลข1แล้วก็มีเลข3นะครับอีก1ตัวนะครับ1กับ3เหมือนกันทั้ง2สูตร ปักหลัก10บน3ตัว สูตรใหม่ เข้ามาแล้ว5งวดนะครับสูตรนี้10ล่างบวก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 10ล่าง10ล่าง5ตัวนะครับบวกกัน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่บวก4บวก3บวก2มาดูสถิติครับ5งวดที่เข้ามา ปักหลัก10บน3ตัว ได้เลข9เลข2แล้วก็เลข4 10บน4ตัวนะครับตัวนี้สูตรใหม่ เข้ามาแล้ว6งวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวก10ล่าง บวก3บวก3บวก2บวก1 10บน4ตัวนะครับก็จะได้เลข4เลข7เลข9แล้วก็เลข0 สรุปหลัก10บนนะครับ3ตัวได้เลข9เลข2เลข4 4ตัวเลข4เลข7เลข9แล้วก็เลข0สูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ นำ2สูตรนะครับมารวมกันตัดกันหรือชนกันนะครับมาดูตัวเลขที่เหมือนกันนะครับทั้ง2สูตร ตัวแรกคือเลข4นะครับ แล้วก็เลข9อีก1ตัวมีเลข4กับเลข9นะครับที่เหมือนกัน หน่วยบนนะครับ3ตัวสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวดนะครับ หลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก0บวก1บวก1หน่วยบน3ตัวนะครับก็จะได้เลข1เลข2แล้วก็เลข3มาถึง4ตัวกันบ้างนะครับ เข้ามาแล้ว6งวดนะครับสูตรนี้หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบน บวก1บวก2บวก2บวก2หมดแรกนะครับ สูตรคำนวณมาได้7 9 1 3เข้าเลข3นะครับหน่วยบน หมวดที่2 1 3 5 7นะครับเข้าเลข7แบบนี้นะครับ หน่วยบน4ตัวนะครับก็จะได้เลข1เลข3เลข5แล้วก็เลข7สรุปหลักหน่วยบนกันนะครับ3ตัว1 2 3 4ตัว1 3 5 7ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับก็คือเลข1นะครับตัวแรก อีกตัวหนึ่งก็คือเลข3นะครับ สูตรใหม่ทั้งคู่นะครับตัวนี้ มาต่อกันที่10ล่างนะครับ3ตัวสูตรใหม่5งวดนะครับที่เข้ามาจากสถิติย้อนหลัง สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบน บวก0บวก5บวก1 10ล่างนะครับ3ตัวได้เลข6เลข1เลข2มาดู10ล่าง4ตัวกันนะครับ สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน หลังจากปล่อยสูตรออกไปเข้ามาแล้ว4งวดติด ก่อนหน้านี้อีก7งวดนะครับรวมแล้วก็11งวด สูตรนี้นะครับ มาดูสถิติกันครับเข้าหลักไหนกันบ้างนะครับ งวดล่าสุด 10บนเลข7สูตรคำนวณมา0 3 5 7เข้าเลข7นะครับ เข้ามาแล้ว4งวดนะครับตั้งแต่งวดที่8นะครับตัวหนังสือสีเขียวตัวเลขสีเขียว ปักหลัก10ล่างนะครับ4ตัว ได้เลข6เลข9เลข1แล้วก็เลข3สรุป10ล่างนะครับ3ตัว6 1 2 4ตัว6 9 1 3 3ตัวไปสูตรใหม่นะครับ4ตัวไปสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาแล้ว4งวดติด ตัวแรกนะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตรก็คือเลข1นะครับ แล้วก็มีเลข6อีก1ตัวนะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ หวยลาวนะครับ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามกันได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มี2คลิปนะครับสำหรับหวยลาว ในแต่ละงวดนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับมี3ฮานอย พิเศษปกติ แล้วก็ VIP นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ